ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมารดน้ำน้องกระบองเพชรกัน ตัวนี้จะเป็นจิมโนคาลิเซียมด่าง ตัวนี้ก็ด้วยจิมโนคาลิเซียมเหมือนกัน สายรุ้งของเรา ตรงนี้ต้นสายรุ้งนะ แล้วก็จะไปที่น้องแอสโตร รดน้ำลงไป ก็จะรดน้ำน้องกระบองเพชรลงไปทั่วๆ แบบนี้ครับ ต้นนู้นและต้นนี้นะ เก๋งจีนต้นนี้อึดมากเลยครับ เป็นต้นแรกที่ปลูกกระบองเพชรแล้วก็ไม้อวบน้ำพวกนี้ สุดท้ายแล้วครับ การรดน้ำน้องกระบองเพชรกระถางนี้ จะจับน้องแช่ลงไปในน้ำแบบนี้เลย แช่น้ำน้องกระบองเพชรต้นนี้ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รดน้ำน้องกระบองเพชรกันนะ